สวัสดีค่ะเมนูสร้างอาชีพมื้อนี้นะคะมานำเสนอเมนูส้มเนื้อนะคะสำหรับส้มเนื้อนะคะก็เป็นเมนูที่คนอีสานบ้านเฮานะคะนิยมกินวัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นไส้เนื้อเนื้องัวนะคะเป็นเนื้อแดงเราสามารถเลือกไส้เนื้อสันเนื้อสะโพกก็ได้ก็เลือกที่เป็นเนื้อแดงล้วนๆถ้ามีไขมันพวกเอ็นพังผืดเราก็เลาะออกแล้วก็นำไปสับหรือว่าบดให้ละเอียดนะคะส่วนเครื่องปรุงเนาะค่ะก็บ่หลายค่ะจะมี ผงชูรสนะคะเกลือ ข้าวเหนียวนึ่งนะคะแล้วก็กระเทียมสับ หลังจากเราเตรียมวัสดุเรียบร้อยแล้วเราก็จะ นำเกลือนะคะอันดับแรก มานวดกับเนื้อก่อน โรยเกลือไปเลยค่ะ นวดเนื้อกับเกลือให้เข้ากันกันค่ะ ค่ะ นวดจนรู้สึก หนืดมือนะคะ ใส่แรงจักน้อย บางคนก็บอกว่า ส้มคามือเนาะค่ะกินได้เลยมือมือเดียวบางคนชอบเปรี้ยวเนาะ กะ ทิ้งไว้หนึ่งถึงสองมือกะนำมากินได้ค่ะ ผงชูรสนะคะ แล้วก็นวดต่อค่ะ นวดไปเรื่อยๆเนาะค่ะจะรู้สึกเหนียวมือแล้ว ก็ตามด้วย ข้าวเหนียวนะคะ ช่วงที่ใส่ข้าวเหนียวเนาะค่ะ ส้มเนื้อเขาก็จะมีความหนืดมือยิ่งขึ้น เป็นการเฮ็ดให้ส้มเฮาเปรี้ยวนะคะเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งเทียม กระเทียมอันนี้เราจะใส่เป็น ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะถ้าเกิดเฮาใส่กระเทียมก่อนจะเฮ็ดให้เนื้อส้มเฮาเนาะค่ะมีสีคล้ำว่าน่ารับประทาน หลังจากที่เราใส่กระเทียมแล้วนะคะเฮาก็นวดสักพัก ให้เข้ากัน จะเริ่มได้ที่แล้วก็จะ ประมาณนี้ค่ะ ส้มเนื้อเนาะคะที่เขานวดได้ทีแล้วเขาก็สินำมาบรรจุภัณฑ์เนาะค่ะบรรจุภัณฑ์มื้อนี้เนาะก็สิมีเป็นแบบกระปุกแล้วก็แบบใบตองเนาะคะใบตองกับธรรมชาติเนาะน่ากินสำหรับมื้อนี้จะมาเฮ็ดทั้งสองแบบเนาะค่ะส่วนกระปุกเนาะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายขนาดเราก็จะ นำตักใส่กระปุกนะคะกดให้แน่นค่ะ เวลาใส่กระปุกก็กดกดให้แน่นนะคะ ก็ใส่กระปุกนะคะกดให้แน่นนะคะ ส่วนใบตองนะคะ ก็เป็นแบบธรรมชาติเนาะเขาก็เฮ็ดเป็น ปั้นเป็นก้อนนะคะแล้วก็ห่อใบตองก็สิได้น่ากินขึ้นก็สามารถนำไปปิ้ง ไปอบไปย่างได้นะคะ ห่อใบตองก็สิเฮ็ดให้ ธรรมชาติน่ากินขึ้นนะคะ มัดด้วยหนังยาง ถ้าผู้ใดมักส้มเนาะค่ะก็ เก็บไว้หนึ่งถึงสองมื้อก็เอามากินได้เนาะค่ะ อันนี้ใบตองนะคะสามารถเลือกได้ตามใจลูกค้าหรือว่าเขาจะถ้าธรรมชาติบ้านเขาเนาะค่ะก็นิยมห่อใบตองเป็นเอกลักษณ์ของส้มเนื้อค่ะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูส้มเนื้อของมื้อนี้นะคะพบกันใหม่เมนูหน้าเมนูสร้างอาชีพสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ